ท่านผู้ชม วันนี้พบกับผม Uzi ปืนสั้นนะครับ วันนี้เราจะ อัปเกรด คริสตัล blacksmith นะครับ ก็คือไอ้นี่ ไหนวะ ไอ้นี่ครับ blacksmith crystal นะครับ เราจะมาอัพ skill โดยใช้ไอ้นี่ครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่ อยู่นี่ไง นี่ ไอสีฟ้าๆเนี่ย Special Weapon นะครับ เราจะมาใช้กัน เราจะอัพกันดูนะครับ มีทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ เราจะอัพ กันดูว่า จะติด กี่ชิ้นนะครับ เรามาลองดูกันดีกว่า แค่เพิ่ม ชิ้นที่1นะครับ ชิ้นที่1นี่ชิ้นที่1นะครับ ติดหรือเปล่า ดูกันครับ ยังไงครับติดข้างบนอันเดียวนะครับ อันที่2นะครับ ติดนะครับผม อันที่3นะครับ ได้ อันที่4นะครับ อ่ะไม่ติดเว้ย เม็ดที่5นะครับ ยังไงกันเนี่ย อย่าเพิ่งสิครับลูก ติดนะครับผม โอ้โห ยังไงกันเนี่ย อย่าเพิ่งทักมา <laughs> นี่ครับ เม็ดที่6เอ้ย เม็ดที่5ติดหรือเปล่า ติดนะครับ เม็ดที่6ไม่ถึงเม็ดที่7เม็ดที่7แล้วนี่ว่า ปึ๊บ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด2ครั้งนะครับตอนนี้ อ้าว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 ไอ้เหี้ยอะไรวะหายอ่ะ ไหนนะหายเอานี่ไง นี่สุดท้ายติดหรือเปล่า มี8เม็ดตอนนี้ไม่ติด2เม็ดครับเม็ดที่3เม็ดสุดท้ายติดหรือเปล่า เรียบร้อยครับตัน มี8เม็ดไม่ติด2เม็ดนะครับก็คือติด6เม็ดอ่ะ เฮ้ยอีกนิดเดียวก็จะ99แล้ว อานานีนา อาตา ฮิ yes ข้อสรุปโดยรวมนะครับ ผมมีทั้งหมดไอคริสตัลนั้น8เม็ดนะครับ อัพ skill ได้ประมาณ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ประมาณ5นะครับติดข้างบนติด5ข้างล่างติด3ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มี8เม็ดแต่ว่าติด6ครั้งอ่ะ ก็ยังดีครับ ก็มันแล้วแต่ดวงด้วยเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับอยากให้อัพอะไรก็บอกได้ครับผม ขอบคุณครับ